ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนนซ่านะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ ก็ใน Modded Survival Part สาม มั้งนะฮะ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้สร้างนู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่งผมทำเหมืองแล้วนะครับ ข้างล่างก็มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ยังไม่ได้สำรวจ พอดีว่าคือผมแค่ขุดลงมาไงฮะ แล้วก็ปักท็อตเนี่ย เนี่ย เล่นเหรอพี่ คือผมมาปักท็อตอย่างเดียว แล้วก็กระโดดไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างนะ ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะครับ ก็มีไม้ชาร์ปอยู่ตรงนั้นนะฮะ ชึบ นะฮะ แหม เอิ่ม ผมก็ได้ทำการเอา pickaxe หินนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ pickaxe หิน เออ เอา pickaxe ขุดนะครับ ซึ่งพอขุดไปมันก็ได้หินมาเท่านี้นะฮะ คือผมขุดทางไง แล้วผมก็เจอไอ้ข้างล่างครับ ไม่ได้ขุดทางทั้งหมดหรอกครับ ขุดแค่ตรงไอ้ส่วนที่มันมีฐานเยอะๆครับ เมื่อกี้ หวัดดีแจ้ โอเค จะสังเกตได้ว่าภาพดูเรียบขึ้นนะฮะ ใช่ครับ ภาพเรียบขึ้นครับ โอ้ย เจ็บ ผมได้ลงทาง เอ้ย ลงสร้าง waypoint ไว้แล้วนะครับ ถ้าจำกันได้นะ จุดสีแดงๆนั่นเอง โอเค เราถึงโนนซ่าวิวแล้วครับ โอเค น่าจะดีขึ้นนะฮะ อืม โอ๊ย อีกแหละ ก็มีการเล่นหลังไมค์ไปบ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามานั่งตัดไม้กับขุดหินในคลิปมันจะน่าเบื่อเนาะ ได้ขวานอีกแล้วนะฮะ ได้ขวาน เอาสไมค์ด้วย เอาไว้ตีได้นะฮะ เอาไว้เป็นอาวุธ มันจะเพิ่ม damage เวลา critical ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ถึงโนนซ่าวิวแล้ว อืม ตึง ตื้อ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  มา ดี เอ็น พี ซี ผมได้ทำคลังเก็บของไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ของที่มีนะฮะ เก็บประตูไปก่อนนะครับ โอเค โอเคนะฮะ วันนี้เราจะทำการ ไปตะลุยดันดันข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนะ เมล็ดเราหายไปไหนหมดอะ เอ้ย เมล็ดหาย เมล็ดหาย กำ อืม กำ อ้าว สวัสดีครับ อืม ทำไมตู้พึ่งได้ achievement ฟะ เออ ก็ถ้า Minecraft Crash นะครับ มัน ถ้า Minecraft มันหลุดนะฮะ มันจะเกิดอาการแย่นะครับ เพราะว่าผมตั้ง ปิด auto save ไว้นะฮะ ต้องกด save ออกเองนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไว้มันจะแหลกนะฮะ โอเคครับ เราได้สิ่งที่เรามาหาแล้วนะครับ คือเหล็กนะ แล้วเดี๋ยวขุดทางลงไปด้วยนะครับ โอเค เรามาส่องข้างล่างกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไร จึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย โอ้ย what the what is that อืม พร้อมกับพี่บีหนึ่งตัว เฮ้ย มันถืออะไรอ่ะ เฮ้ย แมงมุมอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเคลียร์ ข้างล่างมีแมงมุมนะฮะ แมงมุมสุดยอดแมงมุมด้วยนะครับ โอ้โห แน่ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ล่วงอีกแล้ว อย่าล่วง อย่าล่วง อย่างน้อยก็ไม่มี creeper ครับ โอเค ไป กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเหมืองนี้ผมค่อยมาลุยหลังไมค์นะครับ ถ้าเจอพวกรันเดี๋ยว ค่อยพาลากลงมานะครับ จึ๊บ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  อ้าว ตอนนี้ผมก็ทำการปักท็อตนะฮะ ให้แสงสว่างทั้งหมู่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็ขยายหมู่บ้านนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ ขยายอาณาเขตนะครับ เสียงไม่พอ ต้องใส่อะไรที่มัน ขนแกะ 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 ไม่มีขนแกะ ยากก็ได้ เอิม นี่ฮะ ผมนี่กดถ่ายไว้เลยนะครับ เอ้ย เราจะทำอะไรนะ พี่ เอ้ย ทำไมตาพี่เป็นงั้นน่ะ What ช่างเถอะ โอเค เอ้ย มันต้องทำเฟอร์แนนซ์เราคราฟไปแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น อ๋อ พาร์ทเวย์ ทำด้วยก็ได้ จะได้นะฮะ มีการตกแต่งที่ดีขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมไปฟาร์มด้วยนะครับ อือฮึ แล้วก็เชื่อมไปบ้านนะ คือเสียงคลิกเมาส์นี่คือผมแบบไม่ได้จะทำอะไรมันนะฮะ แต่เสียงมันดังนะครับ อาจจะเข้าไมค์บ้างก็ต้องขออภัยนะ ผมต้องนั่งแบบให้สูงกว่าเมาส์ฮะ ต้องเข้าใจ เสียงก็เลยอาจจะแปลกๆ โอ้ ย้ำคิดยับย้ำทำมาก เราจะทำนี่ เผา เผา ใส่ถ่านไว้เลยเดี๋ยว วันนี้เราจะไปผจญภัยกันนะครับ ผจญภัยหาขนแกะนะฮะ ผมเลยทำนี่ฮะ ทำเหล็ก เอาไม่แค่สองอันพอ โอเค เดี๋ยวที่เหลือค่อยเอากลับ กลับมาเอาในแจ๊คือก็ถ้าเผาไว้เยอะๆเราจะได้เวลใช่ไหมฮะ แต่ผมไม่เอา ผมไม่เอาเวลฮะ ไม่ ไม่คิดจะ enchant อะไร ไอ้ mod pack นี้ enchant ของไปก็เท่านั้น เพราะเราจะสามารถหาของที่ดีกว่าได้นะครับ ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเวเดอร์ครับ ทำเสียงเงี้ย เนี่ย ใส่กล้องอยู่ เฮ้ย ต้องกด เอฟ ห้า นะครับ นี่ไงพี่เขียว พี่ ผมแค้นใจมาก โอ้โห สองตัวอย่างนี้พี่ โอ้โห พี่ พี่เล่นคนเดียวเหอะ ผมไม่ยุ่งแล้วพี่ ไปแล้วพี่ ลาก่อนพี่ โอ้ โอ้โห โฮลี่ โอ้โห นี่แมงมุมธรรมดาเหรอเนี่ย แค่ texture pack มัน fail โอ้ย อะไรวะเนี่ย แจช่วยด้วย โอ้ย เนี่ยอีกแหละ พี่ครับ พี่อย่ายิงผมเลยครับแหมพี่ยิงวืดไง อ่าโอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย ว่า มันคืออะไรอย่างนี้ต้องส่อง ไม่ใช่เลยเลยขี้เกียจใส่ไป โอ้โห โอ้ my god one hit kill พี่เป็น One Punch Man เหรอ ไม่เป็นไร One Punch Man ผมก็สู้ได้ แหมแค่นี้พี่ก็สู้ผมไม่ได้แหละ ใช่ไหมพี่ แน่ แหมพี่แค่นี้พี่ก็สู้ผมไม่ได้แล้ว มาเลยพี่ ผมไม่กลัวพี่หรอก โอ้โห ดูเอฟเฟกต์พี่แกเอฟเฟกต์โหดเหรอพี่ เอฟเฟกต์โหดเหรอ โอ้โห ตก ตก ไม่น่าตกเลยพี่ พี่ครับ พี่ครับ ผมขอโทษครับ พี่ครับ ผมขอโทษครับ อืม เดี๋ยวทำสกายวอล์กกลับบ้านดีกว่า รู้สึกแถวนี้ไม่ปลอดภัย มันคืออะไรอะจุดแดงๆที่อยู่ใน map เดี๋ยวกดอะไร waypoint นะ มันคืออะไรอะ delete อ๋อ จุดตาย นี่ไงนนซาวิว ก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรมากมายนะ เดี๋ยว ต่อสกายวอล์กไปได้ฮะ มันจะปลอดภัยกว่าครับ ไป ไป สกายวอล์กไปเลยไป ปึ๊บ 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 เราไม่สนหรอกครับว่ามันต้องต่อสูงแค่ไหน เอาแค่ safety first โอเคครับ เออ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เออโดน Enderman ต่อยตกสกายวอล์กอะ ไม่น่าไปมองหน้ามันเลย ไม่คิดว่ามันจะมีปัญญาขึ้นมาได้ โอ้โถถัง ต่อบันไดขึ้นสกายวอล์กตัวเองอะ ปึ๊บ สร้างให้หมด ตกใจมากอะ <laughs> โอ้ย วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง ตอนกลางวันก็ปลอดภัยนะครับ แต่ผมไม่ผมไม่กล้าหรอกครับ เดี๋ยวมี creeper เราเป็น Assassin's Creed อ๋อจอแปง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  ปึ๊บ ปึ๊บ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 ทุบทิ้ง เรียบร้อย Assassin's Creed ครับ Assassin's Creed มามามาจืบอาจืบ อาจืบ แน่ อาจืบจืบชืบโดดเลยหนึ่ง step แน่ มาถึงบ้านแล้วพอดี ใครมาปลูกต้นไม้เราอีกแล้วเนี่ย ทับบ้านอีกแล้ว อะไร เอ็น พี ซี ผมกลับมาแล้ว โอ้หัวใจ เอ้ย น้ำตาแทบไหล จะบอกหัวใจแทบไหล เมาขั้นรุนแรง โอเค เราจะต้องการอาหารเพิ่มแล้ว ไอ้พวกนี้ก็ไม่โต ไม่เป็นไร ได้กระดูกมาเยอะ อ่า โต โตซะ โต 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 โตให้หมด โต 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 โชคดีนะฮะ ถ้าไม่ ที่ ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด นี่คือ เอ็น พี ซี มันเก็บไปหมดแล้วนะเนี่ย ก็เลยเล่น หนึ่งจุดเจ็ด เอ็น พี ซี จะได้ไม่เกี่ยวข้าว ลุง เอ้ย มีคน มีเพื่อนที่โรงเรียนบอกให้ลงมอดเมดให้เหมือนลุงพี ไม่เอา มันจะไม่หนุก มันมีคนช่วยแล้วมันไม่หนุก ปึ๊บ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  คือผมไม่รู้จะใส่เพลงอะไรฮะ คือใส่ไปก็มันเดี๋ยวดังเกิน ปรับเสียงไปปรับมาเดี๋ยวดูแล้วมันก็เละอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคเรียบร้อย โอเคได้ข้าวมาเยอะแล้วนะครับ เมล็ดเราหายไปไหนหมดยังงงอยู่เลย ชืบ ได้มากินเพิ่มอีกสิบอัน โอเคไปวันนี้เราจะผจญภัยกันนะฮะ ไปในป่านะครับ หวังว่าพี่แกจะไม่ออกมาต้อนรับผมอีกนะฮะ Forest Guardian นะครับ มาเป็นกองทัพเลยนะ แจ้หวัดดี อ้าว จะตีแจ้หนึ่งทีโถ เออ แจ้แถว ทำไมแถวนี้มีแต่แจ้เนี่ย ไม่เข้าใจ แจ้เต็มไปหมดเลย โอ้ แจ้อีกแล้ว หมั่นไส้ตบหนึ่งที อืม เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะเจอแล้วครับ เจอที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะครับ ตึบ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  โอ้ย ผมลงมอดเยอะไปครับ อืม ซอมบี้มันโหดมาก เราไม่มีอุปกรณ์ดีๆใส่แล้วไปสู้กับมัน ไม่ได้ลงมอดเพื่อแบบทำให้ตัวเองสะดวกสบายขึ้นเลยนะ ใช่ไหมแจ้ อ้าว อาหารหมดอีกแล้ว อาหารก็ดันหมด ความหิวหมดเร็วมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวตายก็วัดยีดแดด อ๋อ กาเวล สวัสดีครับ โอ้โห นี่แหละ เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแครอทลอยฟ้า สงสัยเราตาฝาด อาชอ อันนี้ไง มาเป็น Assassin's Creed อีกแล้ว ใครจะยืนบนดอกบัวได้ฮะ เรา เรามีวิชาตัวเบา เราคือสตีฟจ็อบส์ เอ้ย ไม่ใช่สตีฟจ็อบส์ตายไปแล้ว เรา เรา ก็ มีคน อันนี้คือ ไอ ดี แท้นะครับ บอกอีกรอบหนึ่งชื่อมานะกับ เออ บ้านแถวนี้ปลอดภัยจากซอมบี้นะ เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่าบ้านมัน <laughs> บ้านมันไม่เชื่อมกันน่ะ ทางมันจมน้ำไปหมดละ สวัสดีครับ พี่วิลเลเจอร์ครับ หมู่บ้านพี่นี่ safety มากฮะ ดูดิครับ อืม safety มาก เรามานี่จะมาปล้นของ <laughs> ไม่ใช่อะไรเลย เออ จะมาปล้นอะไรสักอย่างที่อยู่ในเนี้ย มันต้องมีอะไรอยู่ในนี้ ผมเชื่อ สวัสดี blacksmith โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ละ ปัญญาอ่อน อันนี้ทำอะไรได้ thorn thorn แปลว่าหนาม ไม่บวก damage อะไรเลย อืม พี่แลกของพี่โคตรคุ้มอะ ผมไปแล้ว แต่คุ้มจริงนะ แต่ ไม่แลกอะ ผมมาสำรวจเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เผื่อจะมีแบบ Sky City เหมือนใน Minecraft Story Mode นะครับ Minecraft Story Mode เอ่อ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะ อ๋อ อีกอย่างตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะครับ เย่ เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนใหม่ เพราะว่าเป็นแค่ midterm นะฮะ เออ น่าเบื่อ ไอชื่อ แจบ โอ้ย วันนี้ปลาหมึก ผม ผมเกลียดปลาหมึกในเกมนี้มากอะ มันน่าเกลียด น่ากลัวอัปลักษณ์ น่ากลัวที่สุด เอ้ย ชืบ ชืบ เออ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือคลิปหกนาทีที่คือผม เวลาผมอัดผมจะแยกคลิปออกมาเป็นสามส่วนนะฮะ คือส่วน fast forward แล้วก็ส่วนส่วนเริ่มแล้วก็ส่วน fast forward ซึ่งตอนนี้นะครับ เพิ่งจะอัดไปหกนาทีสำหรับส่วนนี้นะครับ กินไปแล้วหนึ่งกิกนะฮะ เออ เล่น Mineplex ยังไม่กินเยอะขนาดนี้เลย ปัญหาคือหมู่บ้านพี่ยากจนมาก ไม่มี blacksmith ให้ผมขโมยของ เฮ้ย ตายซะ ไม่ใช่ละ ผมรู้ว่าคุณชอบเพลง Minecraft กันนะ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดเพลงให้คุณฟังเนี่ย เฮ้ย พี่แกะ Mission accomplished ไม่ใช่ เออ Mission accomplished นะครับ ภารกิจเสร็จสิ้น เย่ เพลงก็ชิล เราได้ขนแกะมาก พอละที่ทำเตียง แต่งแต่งแต่ง แต่ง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  แต่ง what is that แต่งแต่งแต่ง แต่ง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 โอ้โห อย่างการในคิวเวิลด์แต่งแต่งแต่ง แต่ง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  ผมนี่เปิด เอฟ ห้า รอเลย เออเอออ่ะอ่ะข้างในมีซอมบี้ spawner แต่มันทำไรเราไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้ตอนเช้านะฮะ ไอชืบเออเอออ่ะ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 อ้าว วัด โอ้เย่ ขยะทั้งนั้น ปับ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  เอาไม่หมดแล้วเนี่ย ขยะเต็มตัว เออ เอานี่มารวมกัน แล้วเอาไอ้นี่ทิ้งไป เอาชื่อชื่อ เอา essence มาให้เยอะที่สุดครับ ผมรู้ว่าเอาไปทำอะไรได้แหละ เริ่ม เริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วไม่รู้ว่าเอาไว้ทำแมวอะไรเนี่ย เยอะ เดี๋ยวก็หาได้ใหม่ ขวานเนี่ย เต็มตัวเลย ทำไมแถวนี้มีดอกไม้เยอะจัง สงสัยมันสปาวทับดอกไม้มั้ง ก็เลยมีดอกไม้แถวนี้เยอะ เอ้ย ของ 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 อ้อยจอ name tag อืม อยากได้มาก ไม่มีม้าสักตัวจะเอามาทำมะเขือเทศพวงหอยหลอดอะไรเนี่ย โอ้ย เก็บ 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 เอาขวานไปให้หมดเลยไม่ต้องการสักอัน เยอะ ขวาน โอ้โห essence เยอะมากอะแถวนี้ มันเอาไว้ใช้ craft ของใน mod Witchcraft นะฮะ โอ้โห ได้ถังมาหนึ่งถังขอบคุณครับ เอาข้าวไปเลยฮะ ผมให้ เออ พี่ พี่ลาโลกไปก่อนนะฮะ ผมเกลียดซอมบี้ spawner ครับ มันเยอะ โอ้โห แผ่นดิสโก้ก็มี โอ้โห อย่างนี้ต้อง ต้องจัดแล้วแหละ ทุบ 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 เอาจริงๆจะเก็บไว้ใช้ระยะยาวก็ได้นะฮะ เก็บแบบ เอาท็อตปักเอาไว้นะฮะ แต่ไม่เราจะใช้ระยะสั้น โอเค เก็บแผ่นเสียงก่อน แผ่นเสียงเต็มไปหมดเลย เอาอะไรไปดีพี่ พี่เอาอันนี้ไปแล้วกันผมให้ เอาการพาวเดอร์มา พี่เอาดอกไม้ไป พี่เอาอันนี้มา พี่เอาดินไปผมให้ พี่เอาสติงมาหนึ่งอัน เอา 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 เอานี่ไงท็อต โอ้โห ตาถั่วอีกแล้ว มองไม่เห็น โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดปุ่มไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดปุ่มไลค์นะฮะ โอเคครับ ลาก่อนครับ เย้ อ๋อใช่ ถ้าดูจนจบถึงตอนนี้นะ ให้พิมพ์ว่า เม้นเก้าเก้าเก้านะครับ เก้าสามตัวนะฮะ ถ้าเม้น ถ้าเม้นนะฮะ คุณจะมีสิทธิ์ชิงโชคนะฮะ เอิ่ม ช่างเถอะนะฮะ โอเคครับ ลาก่อนนะครับ เย้ แต่เม้นก็ดีนะ เย้